กำจัดหอยเชอรี่ใช้สูตรนี้ไม่เหลือเลยนะครับ ตายเกลี้ยง เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูได้นะครับ ครับสวัสดีครับช่องสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคย นะครับพี่น้องครับ คลิปนี้จะพาพี่น้องไปดูผลงานการกำจัดหอยเชอรี่ในนาข้าว ซึ่งเป็นหอยที่สร้างความ เสียหายให้กับพี่น้องชาวนาเรา ในช่วงนี้นะครับ คือลักษณะของหอยเชอรี่นะครับเขาจะอาศัยอยู่ใต้ดินนะครับช่วงหน้าแล้ง เมื่อฝนมาแล้วเขาก็จะโผล่มา พร้อมกับน้ำนะครับ แล้วเขาก็จะกัดนะครับ กัดกิน ข้าวของพี่น้องเกษตรกรนะครับ แต่หากว่าไม่มีน้ำ นะครับ หอยเชอรี่เขาก็กัดไม่ได้นะครับ แต่คลิปนี้ผมพาพี่น้องไปดูนะครับ ที่ชาวนาเรา ฆ่าหอยเชอรี่นะครับ ตายเกลี้ยงเลยนะครับ ด้วยวิธีการนี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ดูได้นะครับ หาวิธีการกำจัดนะครับ อันดับแรกเลยนะครับพี่น้องเจ้าของต้องใส่รองเท้าบูท นี่แหละครับรองเท้าบูทลักษณะนี้นะครับ เพื่อเป็นการป้องกัน ไม่ให้ ยาที่ฆ่าหอยเชอรี่นะครับหรือสารพิษ มาแตะต้อง ในเท้าของเรานะครับพี่น้อง ทีนี้ ก็สูบน้ำออกนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง สูบน้ำ นี่ก็สูบน้ำทิ้งไปฝั่งโน้นนะครับ สูบน้ำออกให้เหลือ ประมาณพอสมควรนะครับพี่น้องครับ เมื่อสูบน้ำออกแล้วหอยหอยเชอรี่เขาก็จะมารวมกัน นะครับมารวมกันใน ส่วนที่มีน้ำน้อยๆนะครับ ในมุมคันนานะครับพี่น้องครับ หลังจากนั้นก็ เอายามาใส่ เพราะว่าเปิดน้ำออกเอายามาใส่ ยาเขาก็จะเข้มข้นนะครับพี่น้องครับแล้วก็ไม่เปลือง ยาด้วย นี่แหละครับ ทำลักษณะนี้ แล้วหอยเชอรี่เขาก็จะมากินนะครับ กินยาที่ หว่านนะครับ แล้วเขาก็จะตายในลักษณะนี้นะครับพี่น้องดู นะครับ เขามีแต่ หอยเชอรี่นะครับที่ตายแล้วนะครับ เต็มเลยนะครับ นี่นะครับมีแต่หอยเชอรี่ทั้งนั้น เหม็นตั้งทุ่งเลยนะครับแบบนี้ และในขณะที่หว่าน ใส่ยาหอยเชอรี่ในนาแล้วนะครับ เจ้าของก็ไม่ต้องมานะครับเพราะว่า มันจะมีกลิ่นและมีสารพิษ ที่รุนแรงพอสมควรนะครับ แล้วก็ข้อห้าม ที่สุดนะครับ หากว่ามีบาดแผลตรงขา อย่าให้อย่าให้ยาหอยเชอรี่ไปโดนเด็ดขาดนะครับพี่น้อง ยาจะเข้ากระแสเลือดตาย ไม่รู้เรื่องนะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาดูว่าการกำจัดหอยเชอรี่ในนาข้าว กำจัดลักษณะไหนให้ได้ผล นะครับ ก็นำเสนอให้พี่น้อง ได้ดูเบื้องต้นแล้วนะครับพี่น้องครับ ก็เอาน้ำออก ให้หอยมารวมกันมุมใดมุมหนึ่งนะครับแล้วก็ปล่อยยาเข้าไป นี่แหละครับดูซากของหอยเชอรี่ทั้งนั้นนะครับ ก็จากช่องสุดาฟาร์มมีเรื่องราวดีๆก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตาม ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้า จะพาพี่น้องกำจัดหอยเชอรี่แบบอินทรีย์ไม่ต้องใช้สารเคมีนะครับพี่น้องครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ